เมกาโฮเมกาโฮเมกาโฮ
เตรียมพบกับเมกาโฮมสาขานครปฐมศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง ถูก ดี ครบ จบทุกงานช่าง อยากสร้างหรือซ่อมบ้าน ครบทั้งเหล็ก ปูน ประตู หน้าต่าง ไม้ฝา สายไฟ หลอดไฟ สีทาบ้าน ยังจัดเต็ม กับเครื่องมือช่าง อุปกรณ์เกษตร ปั๊ม แท้ง ท่อ สุขภัณฑ์ และกระเบื้อง อยากแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ ที่นอน เครื่องนอน ผ้าม่าน ของใช้ในบ้าน และเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี แอร์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ครบ จบที่เดียว ต้องที่เมกาโฮม สาขานครปฐม หนองดินแดง ถนนเพชรเกษม ขาเข้านครปฐม เปิดบริการ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมกาโฮม ถูกใจช่าง และคนทำบ้านตัวจริง
ถูกใจคนทำบ้านตัวจริง เรามีทุกสิ่งที่เมกาโฮม